แล้ว เขียวชอุ่มค่ะเพื่อนๆตรงไหนมันยาว นะคะเขาก็จะตัด ไปให้วัวความสวยงามไม่ได้นะจ๊ะ นี่ค่ะอันเขียวๆตรงนี้ค่ะท่อเขียวๆคือท่อลำนำน้ำจากแหล่งน้ำที่ข้างหลังยายไฝเนาะ แหล่งน้ำที่ หญ้าล้วนๆนะคะเพื่อนๆเกษตรกรผู้เลี้ยงวัว วัวเยอะก็ต้องปลูกหญ้าขนาดนี้นะคะเพื่อนหน้าแล้ว เขียวชอุ่มค่ะเพื่อนๆตรงไหนมันยาว นะคะเขาก็จะตัด ไปให้วัวค่ะเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายไฝหาคอนเทนต์หาเรื่องดีๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับคลิปหน้าเจอกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะตรงนู้นเกี่ยวเก็บเกี่ยวเรียบร้อยเห็นไหมคะ นั่นคือข้าวนาปรังที่เกี่ยวแล้วนะจ๊ะ แต่เขียวๆตรงนี้คือทุ่งหญ้า ก็ทำหมดนะ เขาก็ต้องปลูกหญ้าเสริม ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหรือหน้าฝนเขาก็จะปลูก ข้าวสวนหนึ่งหญ้าสวนหนึ่งนะคะเพื่อนๆถึงจะเป็น หน้าฝนก็ปลูกค่ะ ยิ่งหน้าฝนยิ่งต้องปลูกนะคะเพื่อนๆไม่ต้องการน้ำเยอะนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฝสายลุยยายไฝก็พยายามมาเอาความสวยงามสดชื่นเขียวชอุ่มนะคะ หน้าแต่หญ้าแต่ละชนิดก็ต้องดูว่า น้ำแบบไหนถึงจะเหมาะบางหญ้าบางชนิดก็ต้องน้ำเยอะบางหญ้าบางชนิดก็ไม่แล้งก็ต้องมีหญ้าเขียวๆให้เขากิน เนาะ นี่ค่ะคนเขามีเนื้อที่เยอะเขาก็ ปลูกหญ้า ค่ะเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายไฝหาคอนเทนต์หาเรื่องดีๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับคลิปหน้าเจอกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ หญ้าล้วนๆนะคะเพื่อนๆเกษตรกรผู้เลี้ยงวัว วัวเยอะก็ต้องปลูกหญ้าขนาดนี้นะคะเพื่อนหน้า นะคะทุ่งหญ้าเขียวงาม สวยงามแล้ว เขียวชอุ่มค่ะเพื่อนๆตรงไหนมันยาว นะคะเขาก็จะตัด ไปให้วัวค่ะเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายไฝหาคอนเทนต์หาเรื่องดีๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับคลิปหน้าเจอกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะค่ะเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายไฝหาคอนเทนต์หาเรื่องดีๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับคลิปหน้าเจอกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ การทำนาปีก็ทำกันทั่วทุกที่นะคะ กี่ร้อยไร่เนี่ยก็ทำหมดค่ะ นะคะเพื่อนๆกี่ร้อยไร่ก็หญ้าไว้สำหรับน้องวัวนะคะเพื่อนๆคือนี่คือเกษตรกรคนเลี้ยงวัวนะคะ เกษตรกรคนเลี้ยงวัวการรับชมโฆษณาให้จบด้วยนะคะกดหัวใจกดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์อาหารของวัวไม่เพียงพอค่ะยิ่งเขาเลี้ยงวัวตัวใหญ่ๆพันธุ์ใหญ่ๆนะคะแล้งก็ต้องมีหญ้าเขียวๆให้เขากิน เนาะ นี่ค่ะคนเขามีเนื้อที่เยอะเขาก็ ปลูกหญ้า ค่ะ ปลูกไว้สำหรับวัวส่วนที่ตัดไปแล้วก็มีนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ ที่โบโบนี่นะคะที่เขาตัดไปแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนเป็นงามได้อย่างนี้ ก็เนื่องจากตรงนี้แหละค่ะ สูบน้ำใส่นะเพื่อนหน้าแล้งอย่างนี้ถ้าไม่มีน้ำเพียงพอก็หาความ หญ้าล้วนๆนะคะเพื่อนๆเกษตรกรผู้เลี้ยงวัว วัวเยอะก็ต้องปลูกหญ้าขนาดนี้นะคะเพื่อนหน้ายายไฝเคยถ่ายว่าเป็นสระใหญ่สำหรับเกษตรกรนี่ค่ะ เขาก็มีไว้ทำปลูกหญ้าบ้าง ข้าวนาปรังบ้างนู่นค่ะข้าวนาปรังของวัวไม่เพียงพอค่ะยิ่งเขาเลี้ยงวัวตัวใหญ่ๆพันธุ์ใหญ่ๆนะคะความสวยงามไม่ได้นะจ๊ะ นี่ค่ะอันเขียวๆตรงนี้ค่ะท่อเขียวๆคือท่อลำนำน้ำจากแหล่งน้ำที่ข้างหลังยายไฝเนาะ แหล่งน้ำที่รับชมโฆษณาให้จบด้วยนะคะกดหัวใจกดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะ การทำนาปีก็ทำกันทั่วทุกที่นะคะ กี่ร้อยไร่เนี่ยก็ทำหมดค่ะ นะคะเพื่อนๆกี่ร้อยไร่ก็ไม่ต้องการน้ำเยอะนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฝสายลุยยายไฝก็พยายามมาเอาความสวยงามสดชื่นเขียวชอุ่มนะหญ้าไว้สำหรับน้องวัวนะคะเพื่อนๆ คือนี่คือเกษตรกรคนเลี้ยงวัวนะคะ เกษตรกรคนเลี้ยงวัวแล้ว เขียวชอุ่มค่ะเพื่อนๆตรงไหนมันยาว นะคะเขาก็จะตัด ไปให้วัวหญ้าไว้สำหรับน้องวัวนะคะเพื่อนๆคือนี่คือเกษตรกรคนเลี้ยงวัวนะคะ เกษตรกรคนเลี้ยงวัวเพื่อนๆยิ่งต้องมีหญ้าเพียงพอในการเลี้ยงดูเขานะคะ เนี่ยค่ะคือความงาม ใช้น้ำเยอะข้าวสวนหนึ่งหญ้าสวนหนึ่งนะคะเพื่อนๆถึงจะเป็น หน้าฝนก็ปลูกค่ะ ยิ่งหน้าฝนยิ่งต้องปลูกนะคะเพื่อนๆความสวยงามไม่ได้นะจ๊ะ นี่ค่ะอันเขียวๆตรงนี้ค่ะท่อเขียวๆคือท่อลำนำน้ำจากแหล่งน้ำที่ข้างหลังยายไฝเนาะ แหล่งน้ำที่แล้งก็ต้องมีหญ้าเขียวๆให้เขากิน เนาะ นี่ค่ะคนเขามีเนื้อที่เยอะเขาก็ ปลูกหญ้า ก็ทำหมดนะ เขาก็ต้องปลูกหญ้าเสริม ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหรือหน้าฝนเขาก็จะปลูก หญ้าล้วนๆนะคะเพื่อนๆเกษตรกรผู้เลี้ยงวัว วัวเยอะก็ต้องปลูกหญ้าขนาดนี้นะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายไฝหาคอนเทนต์หาเรื่องดีๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับคลิปหน้าเจอกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเพราะอะไรคะ หน้าฝนไม่มีบริเวณที่จะเลี้ยงดูวัวควาย นะคะเพื่อนๆเนื้อที่ในการสวยงามไม่ได้นะจ๊ะ นี่ค่ะอันเขียวๆตรงนี้ค่ะท่อเขียวๆคือท่อลำนำน้ำจากแหล่งน้ำที่ข้างหลังยายไฝเนาะ แหล่งน้ำที่ การทำนาปีก็ทำกันทั่วทุกที่นะคะ กี่ร้อยไร่เนี่ยก็ทำหมดค่ะ นะคะเพื่อนๆกี่ร้อยไร่ก็แล้งก็ต้องมีหญ้าเขียวๆให้เขากิน เนาะ นี่ค่ะคนเขามีเนื้อที่เยอะเขาก็ ปลูกหญ้า การทำนาปีก็ทำกันทั่วทุกที่นะคะ กี่ร้อยไร่เนี่ยก็ทำหมดค่ะ นะคะเพื่อนๆกี่ร้อยไร่ก็ค่ะเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายไฝหาคอนเทนต์หาเรื่องดีๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับคลิปหน้าเจอกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะค่ะเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายไฝหาคอนเทนต์หาเรื่องดีๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับคลิปหน้าเจอกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เขียวชอุ่มค่ะเพื่อนๆตรงไหนมันยาว นะคะเขาก็จะตัด ไปให้วัวตรงนู้นเกี่ยวเก็บเกี่ยวเรียบร้อยเห็นไหมคะ นั่นคือข้าวนาปรังที่เกี่ยวแล้วนะจ๊ะ แต่เขียวๆตรงนี้คือทุ่งหญ้า เพื่อนๆยิ่งต้องมีหญ้าเพียงพอในการเลี้ยงดูเขานะคะ เนี่ยค่ะคือความงาม ใช้น้ำเยอะการที่จะเลี้ยงนะมันไม่มีเพราะเขาทำนา ทุกที่ ข้าวสวนหนึ่งหญ้าสวนหนึ่งนะคะเพื่อนๆถึงจะเป็น หน้าฝนก็ปลูกค่ะ ยิ่งหน้าฝนยิ่งต้องปลูกนะคะเพื่อนๆไม่ต้องการน้ำเยอะนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฝสายลุยยายไฝก็พยายามมาเอาความสวยงามสดชื่นเขียวชอุ่มนะข้าวสวนหนึ่งหญ้าสวนหนึ่งนะคะเพื่อนๆถึงจะเป็น หน้าฝนก็ปลูกค่ะ ยิ่งหน้าฝนยิ่งต้องปลูกนะคะเพื่อนๆหลายไร่ค่ะเพื่อนๆ ห้าหกไร่ได้เห็นไหมคะ หลายไร่ค่ะเพื่อนๆ ห้าหกไร่ได้เห็นไหมคะ หญ้าไว้สำหรับน้องวัวนะคะเพื่อนๆ คือนี่คือเกษตรกรคนเลี้ยงวัวนะคะ เกษตรกรคนเลี้ยงวัวทางตรงนู้นเกี่ยวเก็บเกี่ยวเรียบร้อยเห็นไหมคะ นั่นคือข้าวนาปรังที่เกี่ยวแล้วนะจ๊ะ แต่เขียวๆตรงนี้คือทุ่งหญ้า เพื่อนๆยิ่งต้องมีหญ้าเพียงพอในการเลี้ยงดูเขานะคะ เนี่ยค่ะคือความงาม ใช้น้ำเยอะ ความสวยงามไม่ได้นะจ๊ะ นี่ค่ะอันเขียวๆตรงนี้ค่ะท่อเขียวๆคือท่อลำนำน้ำจากแหล่งน้ำที่ข้างหลังยายไฝเนาะ แหล่งน้ำที่ข้างตรงนู้นเกี่ยวเก็บเกี่ยวเรียบร้อยเห็นไหมคะ นั่นคือข้าวนาปรังที่เกี่ยวแล้วนะจ๊ะ แต่เขียวๆตรงนี้คือทุ่งหญ้า เพราะอะไรคะ หน้าฝนไม่มีบริเวณที่จะเลี้ยงดูวัวควาย นะคะเพื่อนๆเนื้อที่ในการ หน้าแต่หญ้าแต่ละชนิดก็ต้องดูว่า น้ำแบบไหนถึงจะเหมาะบางหญ้าบางชนิดก็ต้องน้ำเยอะบางหญ้าบางชนิดก็ไม่แล้งก็ต้องมีหญ้าเขียวๆให้เขากิน เนาะ นี่ค่ะคนเขามีเนื้อที่เยอะเขาก็ ปลูกหญ้า หญ้าล้วนๆนะคะเพื่อนๆเกษตรกรผู้เลี้ยงวัว วัวเยอะก็ต้องปลูกหญ้าขนาดนี้นะคะเพื่อนหน้าแล้งก็ต้อง